สวัสดีครับ อันจากร้านกันขโมยรถ ดอท คอม นะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดกันขโมย N-Max นะครับ รถใหม่เนาะ ติดตั้งนะครับ ก็คือปลั๊กสวิตช์กุญแจจะเสียบ เสียบตรงนี้นะครับ ปลั๊กสวิตช์กุญแจเนาะ ส่วนปลั๊กไฟเลี้ยวจะเสียบตรงนี้ อ่า ส่วนปลั๊กสตาร์ทเสียบตรงนี้นะครับ อืม ใกล้กัน ส่วนปลั๊กไฟเบรกจะเสียบไว้ตรงนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า อยู่ในนี้นะครับ ไฟเบรกข้างในเลย อันแรกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสายฟ้าสองครั้ง หนึ่ง สอง ถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้ากดล็อกสองครั้งนะครับ กดล็อกสองครั้งใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบ เนี่ย ไง จะไม่ร้องนะครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะ แต่ถ้าสมมุติมีโจร โจรมาแทงดูกุญแจ สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ เปิด เปิดปุ๊บ ปึ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ ก็จะร้องไม่หยุดจนกว่าจะกดคลายล็อก ก็ราคา พันสามร้อย นะครับ ร้านมีสามสาขา มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับ อัน เฟซบุ๊ก นะครับ กันขโมยรถครับ โอเคครับ สวัสดีครับ